สวัสดีค่ะ วันนี้น้องปริมจะมาส่งการบ้านพี่แม็กจากไลฟ์สดตรีพีเทสครั้งที่ 10 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะเป็นไงไปดูกันเลยค่ะ โจทย์เขาให้เราหาค่าของสมการดังนี้นะคะ ก่อนอื่นเราจะเห็นว่ามันจะมีอยู่ 3 ตัวแต่ละวงเล็บนะคะ มันจะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะน้องปริมจะให้5ส่วน11นี้นะคะเป็น A แล้วก็2เศษ2ส่วน7นี้นะคะเป็น B แล้วก็เศษ5ส่วน9นี้นะคะเป็น C แล้วก็2ส่วน7นี้นะคะ ก็เหมือนที่เราแทนไว้นะคะก็คือ B นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ C นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ A ต่อไปนะคะ เศษ5ส่วน9นี้จะเป็น C แล้วก็เศษ5ส่วน11นี้จะเป็น A แล้วก็ ตัวสุดท้ายนะคะ เศษ2ส่วน7นี้ก็จะเป็น B นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะมาแทนค่าในสมการเลยนะคะ ก็จะได้เป็น ตรงนี้น้องปริมขอแทนค่าเป็นวงเล็บแรกนะคะ ก็คือ A คูณกับ B ลบ C นะคะ แล้วก็บวกกับ ตรงนี้นะคะก็คือ B คูณกับ C ลบ A นะคะ แล้วก็บวกกับ ตรงนี้ก็คือ C คูณกับ A ลบ B นะคะ ก่อนอื่นนะคะเราจะใช้วิธีการกระจายเข้าไปในวงเล็บนะคะ ทุกตัวเลยนะคะ เราก็จะได้เป็น A B ลบกับ A C นะคะ แล้วก็บวกกับ B C ลบกับ B A แล้วก็บวกกับ ตรงนี้ก็คือ C A ลบกับ C B นะคะ ตรงนี้นะคะเราจะเห็นว่าจะมี A คูณกับ B นะคะ ลบกับ B คูณกับ A ก็จะหักล้างกันเป็น0นะคะ A คูณกับ C ลบ A คูณกับ C นะคะ ไปบวก C คูณกับ A ก็จะหักล้างกันเป็น0ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็จะหักล้างกันเป็น0เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะได้คำตอบของสมการนี้นะคะเป็น0ก็จะตอบข้อ 1 นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วค่ะ